คือ
และจะอยู่ข้างเธอตลอดไป
โอ๊ย
ฉันไม่ต้องการสิ่งอื่นใด แค่ได้รักเธอก็เพียงพอ ฉันสัญญาจะดูแลเธอเสมอ
อะ แอปหน้านวล
และไม่ให้เธอเหงาเลยสักวัน
นวลไหม ใส่ตาสั้น
เพราะฉันรักเธอมากเกินจะบรรยาย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไป ฉันจะรักเธออย่างไม่มีเงื่อนไข และจะอยู่ข้างเธอตลอดไป ฉันไม่ต้องการสิ่งอื่นใด แค่ได้รักเธอก็เพียงพอ
ใครเป็นฮิส
ฉันสัญญา
วันนี้
ใครเป็น
จะ
เติม
ฮิส
ดูแลเธอเสมอ
ตัง เฟซ TikTok ไป
และ
เท่าไหร่
90 บาท
ไม่ให้เธอเหงาเลยสักวัน
90 บาทเองไม่ถึงพันเลย
90 บาท
เพราะฉันรักเธอมากเกินจะบรรยาย
ไม่ถึงพันเลยนะป้าหมอวันนี้เธอไม่ทำลายสถิติ
เอามา20 บาทค่าเสียตังค์
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไป
บอกกำไรกับเพื่อนไหมเนี่ยฮะ
ฉันส่งไปให้เธอตั้ง
ฉันจะรัก
เท่าไหร่
20 บาท
เธออย่างไม่มี
แน่ใจ
จริง
เงื่อนไข
20 บาทเลยนะ
ฉันส่งไปเกิน20 บาทแล้วฉันเติม
และจะอยู่ข้าง
เออเออ
ไปตั้ง
เธอ
เออ
90
ตลอดไป
เออเออ
นี่อุ้ยเบื้องหลัง <laughs> เบื้อง
เพราะฉันรักเธอ
ไม่
หลังความ
มาก
ได้
FC อันนี้ไลฟ์ในไหนเนี่ย
เกินจะบรรยาย
ใน YouTube
ไม่ว่าจะ
ไลฟ์แล้วเหรอ
อะไรแล้ว
เกิดอะไร
มีคนดูด้วยเหรอ
เนี่ยเอาแค่นี้
ขึ้นไป
ทำไมสวย
ลองดู
ฉันจะรัก
จัง
ลองดูไงว่ามันเป็นยังไง
เธออย่างไม่มีเงื่อนไข
สวยไงก็เราสวยไง
และจะอยู่ข้างเธอตลอดไป
เนี่ยลองไลฟ์ดู
เออ YouTube ดีนะเนี่ยสวยกว่าตัวจริงอีกเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย ตัวจริงก็สวย
ไม่ใครบอก
เชิญชวนเชิญชวน
ตัวจริงไม่ค่อยสวยเท่าตัวจริงหรอก
เธอจะยอมให้ฉันรัก
ตัวจริงไม่ค่อยสวยตัวจริงคือยังไงวะ
เราจะสร้างอนาคตที่ดีด้วยกัน
เธออย่าหันมั่วสิพ่อหมอ แต่งหน้ากัน
ฉันจะทำให้เธอ
แต่งหน้าได้
ฉันว่าไม่ต้องแต่งหน้าสดก็น่ารักกว่า
ยิ้มทุกวัน และไม่ให้เธอมีน้ำตาเพราะฉันรักเธอ
ปลอมอันเนี้ย
ปลอม
มาก
เออ
พอเราด่าเธอ
เกินจะ
ใช่
เชื่อ
บรรยาย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไป
ไปไหน อะไรพูดไม่เพราะคงไป
ฉันจะรักเธออย่างไม่มีเงื่อนไข และจะอยู่ข้างเธอตลอดไป ฉันรู้ว่าเธออาจยังลังเล แต่ขอแค่ให้ฉันได้ลองได้อยู่ใกล้เธอสักนิด
สวัสดีคนดูนะจ๊ะ
ฉันสัญญาจะทำให้เธอมีความสุข ให้โอกาสฉันหน่อยได้ไหม ฉันจะทำให้เธอยิ้มทุกวัน ฉันจะรักเธอด้วยใจที่มั่นคง ขอแค่ให้ฉันได้ลองรักเธอ
สวัสดีคนดูนะคะสวัสดีค่ะ
ฉันไม่ขอ อะไรมากมาย
อ่ะ capture หนึ่ง
เราได้รู้จักกัน
วันนี้อยากสอบถามโปรโมชั่นรถนะคะ พิมพ์มาได้เลยค่ะ
ฉันพร้อมจะพิสูจน์ให้เธอเห็น
ยินดีนะคะ ยินดีตอบให้ทุกท่านเลยค่ะ
ว่ารักจริงใจแค่ไหน
ทุกรายการเลยนะจ๊ะ ได้ยินเสียงชัดไหมเอ่ย ได้ยินเสียงน้องชัดไหมคะทุกคน
ให้โอกาสฉัน
พิมพ์สอบถามโปรโมชั่นตัวรถได้เลยนะจ๊ะทุกคนนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนดูทุกๆท่านเลยนะจ๊ะที่เข้ามาดูน้องอยู่นะ กดติดตามช่องแอมมี่channel ให้ด้วยนะคะ กดติดตามช่องแอมมี่channel ให้ด้วยนะ เข้ามาแล้วอย่าออกไปมือเปล่านะคะ ต้องกดติดตามกันด้วยนะทุกคน นะคะ จะได้มาเจอพบเจอกันบ่อยๆนะ วันนี้ก็มาลองระบบนะคะในYouTube นะคะ อยากรู้ว่าเป็นอย่างไรบ้างในการไลฟ์สดนะคะ ภาพชัดไหมคะ เสียงชัดไหมเอ่ยทุกคน ภาพชัดไหมคะ เสียงชัดไหมเอ่ย อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็พิมพ์พูดคุยกันได้เลยนะคะ ยินดีค่ะ ยินดีตอบทุกคำถามเลยนะคะ ชัดครับ ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณนะคะ ที่คุยเป็นเพื่อนน้องนี่น้องเจอผู้กล้าละหนึ่งนะคะ ขอให้พี่รวยๆเฮงๆนะ น้องเจอผู้กล้าแล้วหนึ่ง เสียงชัดมากเลยใช่ไหมคะพี่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาคุยเล่นกับน้องได้เลยนะ น้องแบบ จะได้มีเพื่อนคุยเนาะ ตอนนี้น้องเหงามากก็เลยมาขอลองระบบกันที่YouTube นะคะ กดติดตามช่องของน้องแอมด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คนไทยไม่ทิ้งกันใช่ไหมคำนี้ <laughs> น่ารัก น่ารักมากๆเลย พี่ชื่ออะไรคะ น่ารักมากๆเลย พี่กดติดตามช่องน้องอันนี้ได้นะคะ แล้วก็กดติดตามช่องTikTok น้องก็มีนะคะ พี่กดได้หมดเลยนะคะ จะเป็นแอมมี่นะคะ ขายฟอร์ด แล้วก็เพจ YouTube เพจ Facebook ก็มีนะคะแอมมี่ขายฟอร์ดเหมือนกัน พี่พิมพ์ไปเลยว่าแอมมี่ขายฟอร์ดเจอหนูเลยนะ จะได้พบเจอกันบ่อยๆนะ บางที YouTube น้องไม่ค่อยได้มาไลฟ์แต่ว่าทีนี้วันนี้รู้สึกว่าอยากลองไลฟ์ดู เพราะว่าเห็นมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโปรแกรมในการไลฟ์สดใน YouTube ก็เลยอ่ะลองมาไลฟ์ดูก็โอเคได้อยู่ ใช่ไหม อยากสอบถามโปรโมชั่นรถรุ่นไหนสอบถามได้เลยนะคะพี่เนาะ วันนี้พี่หยุดหรือเปล่าคะ วันนี้พี่หยุดกันหรือเปล่าคะเนี่ย หรือว่าทำงานของใครหลายๆคนหรือเปล่า ดีใจอ่ะ มีคนพิมพ์คอมเมนต์คุยกับเราผู้กล้า เรามีผู้กล้าแล้วหนึ่ง วันนี้หยุดหรือเปล่าคะ
ว่าเธอจะยิ้ม ไม่ยอมให้ฉัน
มา น้องขายรถฟอร์ดนะพี่ อยากสอบถามโปรโมชั่นรุ่นอะไรก็สอบถามได้เลยนะคะ ยินดีค่ะ ยินดีตอบนะพี่ รับ turn รถทุกรุ่นเลยนะคะ รับ turn รถทุกๆรุ่นเลยนะ
ให้เธอรู้ว่าฉันรักและจะอยู่ตรงนี้เสมอไป
อ่ะ
ฉันพร้อมจะเป็นคนที่เธอต้องการแค่ขอให้ได้อยู่ใกล้เธอ
อ่ะ พิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะ มา สวัสดีคนดูทาง 9 ท่านนะคะ กดติดตามช่อง แอมมี่channel ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นช่องใน YouTube นะทุกคนนะ ดู TikTok เอ้ยพี่เอกดูใน YouTube ให้หน่อยดิว่าไลฟ์สดเป็นยังไงบ้าง ใน YouTube อันนี้ไลฟ์มันมีคนคอมเมนต์อยู่นะ ใช่ นี่ไลฟ์ใน YouTube ลองดูลองระบบอะว่ามันเป็นยังไง โอเคเลยนะ YouTube อะ YouTube โอเคเลยนะคะทุกคนเนาะเผื่อเบื่อทางช่องอื่นเนาะ ก็มาเจอกันแบบว่าแยกๆออกมาบ้าง <laughs> นะ ลองแยกๆออกมาดูบ้าง อาจจะแบบว่าเออดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ นะ พี่คนนี้กดติดตามน้องได้เลยนะคะ เนี่ยที่บอกว่าชัดแล้วนั่งอยู่ไหมเอ่ยพี่ วันนี้พี่หยุดไหมคะ หรือว่าพี่ทำงานคะ ทานข้าวกันหรือยังเอ่ย ตอนนี้ก็ บ่าย 2:30แล้ว ทานข้าวกันหรือยังเอ่ย วันนี้น้องอยู่เวรโชว์รูมนะคะ อยากจะเข้ามา test drive รถก็เข้ามาได้เลยค่ะ มาพูดคุยมาดูโปรโมชั่นแล้วก็มาดู ชุดแต่งได้เลยนะคะ มีเยอะมากเลยนะคะ โปรโมชั่นของเรา แอมมี่channel คนดูทั้งหมดอยากพูดคุยเรื่องอะไรดีคะพิมพ์กับน้องได้เลยนะ วันนี้กลางคืนเชียร์บอลกันหรือเปล่า เห็นได้ข่าวว่าจะมีฟุตบอลเตะกันใช่ไหม วันนี้เชียร์บอลกันหรือเปล่าคะเชียร์ทีมอะไรกันเอ่ย พูดเหมือนดูเนาะ <laughs> พูดเหมือนดู พูดเหมือนดูเลย
เธอคือคนเดียวที่อยู่ในใจ และฉันจะ
อ่า
รักเธอ
คนดูเพิ่มขึ้น โอเค
ฉันหวังว่าสักวันเธอจะรู้ว่าฉันคิด
มีโปรโมชั่นรถต่างๆนะคะ พี่ๆนะ ถ้าอยากสอบถามรายละเอียดก็ ยินดีจะนะ
รักเธอด้วยใจจริง
นี่อันนี้เป็นบรรยากาศโชว์รูมนะคะ นี่เลย พาไปชมเลยโชว์รูม
คิดถึงเธอทุกวันไม่เคยเปลี่ยน
อันนี้ก็จะมีดนตรีฟังนะคะ ใครเครียด
ไม่ว่าจะ
<laughs> ไม่รู้ว่าใครจะเครียด
แค่ ไหนใจ ฉันก็ยังคิดถึง
ไม่รู้ว่าใครจะเครียด
เธอคือคนเดียวที่อยู่ในใจ
หรืออยากจะให้เดินไปดูตัวรถก็ได้นะคะ
จะ
ยินดีค่ะ ยินดีพาไปดูตัวรถนะ อยากดู4ประตูหรืออยากดูแคปหรืออยากดูเป็นตัวรุ่นเอเวอเรสต์อะค่ะ ก็ได้หมดเลยนะทุกคน ค่ะพี่เอกดูอยู่ไหมดูอยู่เหรอ มันเสียงชัดไหม ตอนนี้เราก็ไลฟ์สดไปเรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆ
เจอ
อ่ะ
หัวใจฉันก็เต้นไม่เป็นจังหวะ
ไปกดติดตามช่องน้องด้วยนะคะทุกคน
เสียงของเธอใกล้ๆก็ทำให้ฉัน
ไปกดติดตามช่องน้องได้นะคะ ช่องนี้เลย
ทุกครั้งที่เจอเธอฉันก็สุขใจ
เสียงชัดอยู่นะ
ไม่มีอะไรที่ทำให้ฉันเปลี่ยนไป ฉันพร้อมจะรักเธอไปจนสุดใจ
นี่นะคะ กดติดตามช่องน้องได้เลยนะคะโอ้ย
ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน
นี่นะจ๊ะ ใน TikTok นะ นี่
ฉันไม่เค รู้ว่ารักคืออะไร
ได้หมด
จนมาเจอเธอ
แล้วก็ YouTube ก็ช่องนี้ได้เลยค่ะ
เธอทำให้โลกของฉันเปลี่ยนไป และฉันรู้สึกว่ามันดีมากมาย
นี่นะคะ ช่องนี้ได้เลยนะใน YouTube น้อง
ทุกครั้งที่เจอเธอฉันก็สุขใจให้ ไม่มีอะไรที่ทำให้ฉันเปลี่ยนไป ฉันพร้อมจะรักเธอไปจนสุดใจให้ ไม่ว่าจะผ่านไป
สวัสดีคนดูนะคะว่าจะลงแล้วตอนแรกเพิ่มขึ้นมาเนี่ย
นานแค่ไหน ให้
สอบถามโปรโมชั่นได้เลยนะคะ
ถ้าเธอรู้ว่าฉัน
แล้วก็มีรถรุ่นไหนอยาก turn
เธอจะยอมให้ฉัน
ก็รับ turn นะคะทุกรุ่นเลยค่ะ ให้พาราที่น่ารักมากๆเลยนะคะ
ใกล้เธอ ไหม
นะ
ฉันพร้อมจะดูแลเธอทั้งชีวิตเพราะเธอคือ
มีโปรโมชั่นฟรีดาวน์มีนะคะ ฟรีชุดแต่งมีนะคะ ใช้เงินน้อยมี
ที่ฉันต้อง
หมดเลยนะคะ
การ
พิมพ์สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ
ทุกครั้งที่เจอเธอฉันก็สุขใจให้ ไม่มีอะไรที่ทำให้ฉันเปลี่ยนไป ฉันพร้อมจะรักเธอไปจนสุดใจให้ ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนให้